มนภัส เหมียวมาติน สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คุ้นกับนามสกุลนี้ไหมคะ ก็เหมียวเป็นศรีภรรยาของพี่โดม มาติน ศิลปินร็อก 90 ไม่ได้มามือเปล่านะคะ แต่เอาหัวใจมาฝากค่ะ ส่วนตัวเหมียวเองค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยวมากว่า 20 ปีค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆ ทำให้เราสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ และเมื่อปี 62 ที่ผ่านมาค่ะ เหมียวก็เจอวิกฤตชีวิตอย่างหนัก พี่โดมป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง คุณหมอบอกว่าร้ายแรงที่สุดคือเสียชีวิตในห้องผ่าตัด ดีที่สุดคืออ่อนแรงแบบถาวร 30% ค่ะ การผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แต่สิ่งที่ตามมา พี่โดมอ่อนแรงแบบถาวรค่ะ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และไม่สามารถเดินได้ค่ะ ระยะเวลา 2 ปีที่เราดูแลรักษากันมา เสาหลักของครอบครัวค่ะ แต่เสาหลักพังลงในพริบตา เหมียวผู้หญิงคนเดียวที่ต้องแบกรับภาระสามีที่ป่วยและต้องรักษาเป็นเวลา 2 ปี ลูกสองคนกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ แม่อายุ 83 ค่ะ มันร้ายแรงที่สุดในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง เหมียวไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมา เหมียวจะเอาเงินไหนซื้อข้าวให้ครอบครัวกิน เหมียวไม่รู้แม้กระทั่งว่าบางวัน มันต้องกินน้ำแทนข้าว แต่เหมียวไม่เคยจะยอมแพ้ค่ะ เพราะภาพจำในวันนั้น ภาพจำที่มันบอกกับตัวเองว่า เหมียวจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนที่เหมียวรักมีชีวิตที่ดีขึ้น เหมียวจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คนที่เหมียวรักนอนในโรงพยาบาลที่ดีที่สุดค่ะ และฟ้าหลังฝนกำลังจะสดใสค่ะ พี่โดมมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เหมียวเริ่มกลับจะมารับงานทัวร์ได้ แต่เราก็เจออีกหนึ่งวิกฤตค่ะ คือวิกฤตโควิดค่ะ รายได้ที่เรากำลังคิดว่ามันคือรายได้ในอนาคต มันหายไปในพริบตา ธุรกิจแรกที่เจอผลกระทบคือ ธุรกิจการท่องเที่ยวและงานบันเทิงค่ะ แต่หมอยังเชื่อมั่นเสมอว่าทุกวิกฤตมันต้องมีโอกาส และหมอก็โชคดีที่สุดในชีวิตค่ะ ที่เหมียวมาเจอคอร์สเรียนออนไลน์ของ The iCon ค่ะ เหมียวเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ ฟังจบไป3 วันค่ะ อาจารย์บอกว่าที่นี่ลงทุนครั้งเดียวแต่มันเก็บเกี่ยวรายได้ตลอดชีวิต ไม่เชื่อค่ะทำท่องเที่ยวมากว่า 20 ปีเหมียวอยากมีกำไรหลักแสนเหมียวต้องลงทุนหลายแสน อยากมีกำไรหลายแสนต้องลงทุนหลักล้าน แต่เขาบอกว่าที่นี่มันลงทุนครั้งเดียว หันหน้าไปมองพี่โดม พี่โดมบอกว่าแม่มันเป็นไปไม่ได้ เหมียวบอกว่าพ่อพาเขาไปดูโรงเรียนได้ไหม อย่างน้อยๆมันคือโอกาสครั้งเดียวในชีวิต ถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำ แต่ถ้ามันดี มันคือโอกาส ไปดูโรงเรียนดิไอคอนค่ะ แค่ยืนอยู่หน้าโรงเรียน ถึงกับอ้าปากค้างนี่มันโรงเรียนหรือโรงแรม กลับมาที่บ้านนั่งอยู่คนละมุมบ้าน และจับเข่าคุยกันค่ะ ตื่นเช้ามาหมอตัดสินใจปิดบริษัททัวร์ค่ะ เลือกเส้นทางเดียวคือขายของออนไลน์กับดิไอคอนค่ะ แต่โอกาสมันมักจะมาในวันที่เราไม่พร้อมเสมอ โอกาสมักจะมาในวันที่ไม่พร้อมเสมอ มีสมบัติอยู่ชิ้นเดียวค่ะ เหมียวตัดสินใจขายบ้านเพื่อมาเปิด dealer ทำธุรกิจกับดิไอคอนค่ะ บ้านที่มันเป็นที่ซุกหัวนอน บ้านที่มันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย แต่วันนี้หมดเชื่อมั่นว่าที่นี่สามารถให้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการได้ ตัดสินใจขายบ้าน ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าออนไลน์ทำยังไง ทั้งๆที่ไม่รู้เลยซ้ำไปว่าจะเจออะไร แต่สิ่งที่มันมีเลยค่ะ คือความเชื่อค่ะ หมดเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่หนูเลือก และมันคือการเดิมพันด้วยชีวิตคนทั้งครอบครัวของเหมียวค่ะ ตัดสินใจเรียนรู้ค่ะ ลงมือทำค่ะ และผลลัพธ์ที่เหมียวได้ เหมือนมีกำไรหลักแสนตั้งแต่3 เดือนแรกค่ะ เหมียวมีกำไรครึ่งล้านในเดือนที่ 6 ค่ะ และในเดือนที่ 9 เหมียวรับกำไรหลักล้าน และเหมียวมีกำไรรวม 18 เดือน 5,478,666 บาทค่ะ นี่คือการตัดสินใจครั้งเดียวค่ะ และที่สำคัญค่ะ รถในฝันที่ผมฝันมาทั้งชีวิตวันนี้เดี๋ยวได้ครอบครองรถเป็นมูลค่ากว่า2 ล้าน 7ค่ะ และแหวนเพชรค่ะ โปรโมชั่นของบริษัทเหมียวคือหนึ่งเดียวที่ได้รับแหวนเพชรจากมือของบอสพอค่ะ คนในภาพนี้คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต ในวันที่หมอตัดสินใจขายบ้าน หมอทำให้แม่ ต้องเสียใจถึงกับเข้าโรงพยาบาล แต่วันนี้ค่ะ แม่ต้องภูมิใจที่สุดในตัวผู้หญิงคนนี้เหมียวซื้อบ้านให้กับแม่มูลค่ากว่า20 ล้านบาทค่ะ นี่คือเงินขายของออนไลน์กับดิไอคอน แบบ100%ค่ะ จะไม่มีเหมียววันนี้ได้เลยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณพ่อทางธุรกิจที่สร้างธุรกิจที่ดีที่สุดที่ชื่อ The Icon Group ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบิ๊กบอสพอวรัตน์พลวรัตน์วรกุลค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอาจารย์สวนและอาจารย์ทุกๆท่านค่ะ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เหมียวสำเร็จมีวันนี้ได้ค่ะ ขอบคุณโอกาสในวันนั้นค่ะ ขอบคุณวิกฤตเนื้องอกในสมอง ขอบคุณวิกฤตโควิด ที่ทำให้ผู้หญิงธรรมดาอย่างเหมียว สามารถสำเร็จมีหลักล้านได้กับ The iCon ถ้าวันนี้ผู้หญิงธรรมดาอายุ 52 ทำได้ คุณทำได้จริงหรือจริงคะ ถ้าวันนี้ผู้หญิงธรรมดาอย่างเหมียวทำได้เหมียวเชื่อสุดหัวใจค่ะว่าคุณทำได้แน่นอนค่ะ อย่าให้น้ำลายราคาถูกของใคร มาทำลายความฝันราคาแพงของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับพี่เหมียวด้วยนะครับในการ sharing ของเธอในวันนี้ครับกับงาน The iCon Evolution.